กูเบอร์หนึ่ง
มึงมาดิเฮีย
โลกมาสี่เหลี่ยมโลกสี่เหลี่ยมโลกสี่เหลี่ยมโลกสี่เหลี่ยมกูเบอร์หนึ่ง โลกสี่เหลี่ยมกูเบอร์หนึ่งโลกสี่เหลี่ยมกูเบอร์หนึ่งโลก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 สี่เหลี่ยมกูเบอร์หนึ่งโลกสี่เหลี่ยมกูเบอร์หนึ่งโลกสี่เหลี่ยมกูเบอร์หนึ่ง รู้เรื่อง
มาเด็กก็เอ้ยเอ้ยเอ้ยตายเฮ้ยโอ้โหกูตายเอ้ยกูตาย โอ้มันไม่ไหววะไอ้เหี้ยตัวมึงบักมาดิตัวมึงก็ถึกเกินกลับเถอะเพื่อน ทีพีไปนะ
ลงสี่เหลี่ยมล่างกลัวเบอร์หนึ่ง
รับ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 
เดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวสร้างสนามแบบ
ได้แต่คนอื่นไม่มาหาเราใช่ไหมนี่
มันไม่มันไม่มีรูปพิกัดหรอก ลองตีกูดิ้นได้ไหม
เอาตรงนะ ตีได้ปะ
ได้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 
ทำไมกูตีแล้วกูตีมึงกูเจ็บเองวะเนี่ย
หนึ่ง ทางโลกสี่เหลี่ยมเลย แทงของ
มึงกลับเอ้ยมึงมึงกะให้มันกระโดดได้บ้างดิมึงขุดลงไป
ก็นี่ไงกระโดดได้
กระโดดได้เฮียกระโดดได้แค่นี้มึงจะตีเข้าไหมนี่
เข้ามันตีเข้า
โอ้ยขุดไปก็สองบล็อกลงไปสองบล็อกพอแล้วเพื่อน
โอ้มันนี่โพสองบล็อกอ่ะ
เนี่ยบล็อกเดียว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 มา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 
มาโลกสี่เหลี่ยมกูเนี่ยเบอร์หนึ่งเลย
โอ้โหมืดตึ๊บเลยทีนี้ เอ้า ให้ปีกกูเหรอเพื่อน
อะไรให้ปีกอะไร มาเลย
เอาไง
หนึ่งสองหนึ่งสอง
ไหวป่ะไอ้สัตว์ไหวป่ะ ทำไมกูตีไม่เข้าเลยวะ
บอกโลกสี่เหลี่ยมกูเบอร์หนึ่งโลกสี่เหลี่ยมกูเบอร์หนึ่ง โลกสี่เหลี่ยมกูเบอร์หนึ่งโลกสี่เหลี่ยมกูเบอร์หนึ่งโลกสี่เหลี่ยมกูเบอร์หนึ่งโลกสี่เหลี่ยมโลกสี่เหลี่ยมโลกสี่เหลี่ยมกูเบอร์หนึ่ง
เฮ้ยมันกูตีมันไม่เข้าเลยวะ
โลกสี่เหลี่ยมกูเบอร์หนึ่งโลกสี่เหลี่ยมกูเบอร์หนึ่งโลกสี่เหลี่ยมกูเบอร์หนึ่ง โลกสี่เหลี่ยมกูเบอร์หนึ่งโลกสี่เหลี่ยม
เจ๊แหม่ม
โลกสี่เหลี่ยม
อะไรมึงอะไรมึงอะไรมึง
โลกสี่เหลี่ยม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 กูเบอร์หนึ่ง
มึงมาดิเฮีย
โลกมาสี่เหลี่ยมโลกสี่เหลี่ยมโลกสี่เหลี่ยมโลกสี่เหลี่ยมกูเบอร์หนึ่ง โลกสี่เหลี่ยมกูเบอร์หนึ่งโลกสี่เหลี่ยมกูเบอร์หนึ่งโลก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 สี่เหลี่ยมกูเบอร์หนึ่งโลกสี่เหลี่ยมกูเบอร์หนึ่งโลกสี่เหลี่ยมกูเบอร์หนึ่ง รู้เรื่อง
มาเด็กก็โอ้ยเฮียอะไรวะมันกูตีไม่เข้าเลยวะ กูตีมึงเข้าไหมนี่
พี่ชาย
ด่ากูพังปะนี่
ครับน้องชายกิติศักดิ์
อะไรวะไอ้เหี้ยขอแก้ดิอันหนึ่งอันหนึ่ง
ค่าอาหาร
ครับผมครับ
ตีไม่เข้าเลยอ่ะ
ผมครับอธิวัฒน์ผมครับน้อง บอกแล้วโลกสี่เหลี่ยมผมเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว
เฮ้ยทำไมกูตีมึงไม่เข้าเลยอ่ะ
โหดไงเพื่อน
ดาบกูยังแรงไม่พอเหรอวะแอตตา
ไปพี่
ดาบกูยังแรงไม่พอเหรอ
พี่มีอะไรบ้างอ่ะ
อะไรนะ
พี่มีอะไรบ้างครับพี่ไม่
ซ่อมแซม ว่า
ที่พี่ตีไม่เข้าเพราะว่า skill อ่ะ skill พี่ต้องไปฟาร์มนะ
อ๋อเออว่ะ
มามามา
skill อ่ะอย่าลืม
มา ไม้ช็อตพี่ตาไม้ช็อต
อ่ะโอเค
เอามานะ
เอามาอ้ามรอรอแก้ได้ครับเพื่อน
มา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 
อ้าวพร้อมยัง
พร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
อะไรอะ อะไรอะไรมึงอะไรมึงไอสัตว์อะไรมึงเป็นไรมึงไอ้เหี้ยกรีดร้องดิกรีดร้องมาดิกรีดร้องมาดิไอ้เหี้ยกรีดร้องมาดิไอสัตว์
กี่ร้องอะไร มาเดี๋ยว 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 มาเดี๋ยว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 
กรีดร้องมาดิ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 
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวโดนกูไล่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 เดี๋ยว
กรีดร้องมาดิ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 ไอ้เหี้ย
โดนกูไล่เดี๋ยว โดนกูไล่เดี๋ยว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 
เฮ้ยรองเท้ากูตกเฉยฮัลโหล เฮ้ย
โดนกูไล่เดี๋ยว
เหี้ย
โดนกูไล่เดี๋ยว
มาดิมึงทำไมเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
อะไรล่ะแล้วเป็นไรล่ะยกแล้วเป็นไรล่ะยกเป็นไรล่ะยกแล้วเป็นไรล่ะยกแล้วเป็นไรล่ะยกเป็นไรล่ะยกกูให้ด้วยกูให้ด้วย
เฮ้ยทำไมรองเท้ากูตกบ่อยอย่างวะ ให้อะไรมึงให้อะไรมึงให้อะไรมึงให้อะไรเหี้ยมึงให้เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรมึงให้อะไรกูแล้วมึงให้อะไรกูล่ะ
กูให้ด้วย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 กูให้ได้ กูให้ด้วยกูให้ได้อะไรจะตายแล้วจะตายแล้วนะยกจะตายแล้วนะ
มึงให้อะไรกูได้ปะมึงให้กูได้ปะไอ้สัตว์ เฮ้ย
จะกินยาไหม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 
โอ้ห่วยเหี้ยกูตายเฉยเลยอะไรทำไมกูสู้ไม่ได้วะไอ้เหี้ย เฮ้ย เลือดมึงลดไหมนี่ ตวงบั๊กมาเพื่อนมึงเช็คบ้างดิ โหล
ครับเพื่อน
ตวงบั๊กไหมนี่
ไม่บ้าครับ
เฮ้ย ไอ้คิงกูยังตีมันไอ้คิงตอนนี้มันทั้งคิงกูตีมึงเข้าเลยมึงตีมึงไม่เข้าวะ ยกปวดจิตเลยอย่างนี้ยกปวดจิตเลย แป๊บนึงเลย รอก่อนรอก่อนนะหนึ่ง
ในกรอบสี่เหลี่ยมผมบอกแล้วผมเบอร์หนึ่ง
เอางี้เอางี้ขยายขยายอีกสักสองสองบล็อกได้ปะ ได้ไหม
เป็นอะไรให้กลัวหรอ
เอ้ยก็ขยายให้กูหน่อยได้ไหมล่ะต่อหน่อยได้ไหมล่ะเออ
อือ พอแล้วแค่นั้นฮะ
บอกเลยในรูตุ่นไม่มีใครไหวกับพี่โล้น เครื่องหมายสี่เหลี่ยมราชาตุ่น
ดูตุ้นพ่อมึง พอแล้วเพื่อน
เดี๋ยวนี้มึงรีบไปไหนอ่ะกลัวเหรอไอ้สัตว์
ไม่กลัวหรอกเธอสองสองศูนย์นะเดี๋ยวเพื่อน
มามาเดี๋ยวกูแก้มาไอ้สัตว์อันหนึ่งรอเลือดเต็มก่อนมา
ไม่กลัวหรอกแค่สองศูนย์
กูอยากจะเจอจริงๆเลย อ๋อ
กินยา
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เอาละ ทำไมกูตีไม่เข้าเลยวะไอ้สัตว์
ก็บอกแล้วในกรอบสี่เหลี่ยมกูเบอร์หนึ่งกรอบสี่เหลี่ยมกูเบอร์หนึ่งกรอบสี่เหลี่ยม
งงดิงงดิ งงดิงงดิ งงดิสัตว์
กรอบสี่เหลี่ยมกูเบอร์หนึ่งกรอบสี่เหลี่ยมกูเบอร์หนึ่งยก ในกรอบสี่เหลี่ยมกูเบอร์หนึ่งยก ในกรอบสี่เหลี่ยมกูเบอร์หนึ่งยกในกรอบสี่เหลี่ยมกูเบอร์หนึ่งยก
อะไรมึงอะไรมึงอะอะไรมึงอะงงดิ
ไม่งง
งงดิงงดิเฮียงงดิมึงอะละ
จะตายแล้วมึงอ่ะอีกสองที อีกสองทีอีกสองที ขอกระยกอ่ะไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องกินยาเลยกระยกก็ไม่ต้องกินเลยขยกอ่ะไม่ต้องกินยาเลยขยกไม่ต้องกินยาเลยจะตายสองที
เฮ้ย อะไรมึงอะไรมึงอะไรมึงเอาเอากูลงก่อนเพื่อนแล้วค่อยมาว่ากันนะน้อง กูยังไม่ตายว่ะขอโทษขอโทษทีว่ะน้อง
ได้เดี๋ยวได้ตายสมใจ
ก็ตายดิเอาดิเอาดิให้กูตายดิเอาให้กูตายดิเฮียเอากูตายดิสัตว์สวะขยะ
ค่าเครื่องสำอาง
มาดิ
สองศูนย์สามศูนย์แล้วเนี่ยจะตายแล้วเนี่ยสามศูนย์แล้ว
อะไรก็ยังไม่ตายทำไม ทำไมเป็นที่อะไร
มาดิสัตว์มาดิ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  มาดิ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 
ตีกูโดนก่อนตีกูโดนก่อนกูตีกูโดนกูจุกกูจุกแล้วกูจุกเอ้ยเอ้าเฮ้ย
มาดิ มาดิมาดิมาดิ
โดเนทเกม
ตุกร้อย โอ้โหมึง มีรอยเหรอสัตว์มาดิ
ขอบคุณครับ
เอางงดิเลือดลดนะไม่กินยาตายนะกูบอกมึงกินยากูตายนะ
อะไร ไม่กินเจอกับ
มึงตายนะ
เจอกับพี่เฟรมไม่อยากกินยา
ไอ้เหี้ยนี่หมิ่นจัดเลยมึงดูถูกว่ะฮะมึงดูถูกว่ะไอ้สัตว์มึงดูถูกว่ะเฮ้ยโอ้โหกูตก เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยจะตายเฮ้ยโอ้โหกูตายเฮ้ยกูตาย โอ้ยไม่ไหววะไอ้เหี้ยตัวมึงบักมาดิ
ค่าเครื่องสำอางขอบคุณครับอธิวัฒน์น้อง
ทำไมตีไม่ตายเลยวะ โอ้ยไอ้เหี้ย ตัวมันก็ถึกเกินกลับเถอะเพื่อน ไม่ไหวว่ะยอมยอมยอม ยอมเลยยอมเลย เว้ยทำของอีกแยะ ออกเลยออกเลยออกเลยไปเติมหนึ่งเลยมาละเหี้ย เว้ย
มีใครเอาอีกไหม
ไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ย มันต้องไปทำทำเวลเพิ่มเหรอ
มาเดี๋ยวพี่
อะ
skill พี่ต้องทำ skill ครับพี่มาผมมาพี่มาเลย
เดี๋ยว
แล้วของอะของก็ไม่ต้องนี่ใช่ปะของพอใช่ปะ จะได้ไปนั่งนั่งฟาร์ม fighting อย่างเดียวงั้นอะ
ใช่ใช่พี่
ตีไม่เข้าเลยเว้ย
มาเรียกบ้านน้อง
ที่ไหนอะพี่ พี วี พี ไหมหรือว่ายังไง
นี่เลย
มาเซิร์ฟหนึ่งได้ไหมพี่
พอแล้วเล่นให้รู้ เล่นเล่นเยอะเกินไปเดี๋ยวเป็นคดีความ
แต่ถ้ากูขอดูดูชาร์ตมึงบ้างดิชาร์ต fighting มึงอะเท่าไหร่แล้ววะเวลอะ
fighting มันดูไม่ได้น้องเดี๋ยวดูฮะ
ดูได้ก็มาตรงระบบ skill ซี่ตรงมา เฮียผมไม่ไหวได้ไงวะไอ้เฮีย แม่ ผิดว่ะ
มีคนตื่นทำเป็นไอดอลหรอครับ
ไหนดูดิกูรอดูของเธอทีมอยู่
พี่ตะ
เรื่องหกสิบแปด มี
ฮะ
ไม่มึงกด
คนตื่นทำ
หกสิบแปดเลยเหรอพี่
โอ้โหเจ็ดแม่มึงกดโดยรวมดิกดโดยรวมดิ
ใช่ครับ
แต่สีแดงอ่ะสีแดงเห็นว่าสีแดงรูปคนอ่ะซ้ายมือบนอ่ะ
พักผ่อนเยอะๆนะครับ
ความเร็วร้อยหกสิบคาคิดิคอนพลังชีวิตร้อยหก อยู่อันดับหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยแต่แอตตามันพลังชีวิตเยอะกว่ามึงนะ
เฮ้ยพลังพลังชีวิตผมร้อยสิบกว่า
ด่าอีอีสให้หน่อยครับ
พี่ต้าไม่ช็อตพี่
มันไม่ให้ผมเย็ด
ไม่ไม่ไม่ช็อตไม่ช็อตบอสบอส โทเนตขึ้นครับบอส
ว่าไงพี่ต๊อด
ค่า fighting เท่าไหร่ละ
ห้าสิบ
ห้าสิบแล้วเหรอ
พี่ต๊อดมาลองลองกับผมดิพี่
fighting เท่าไหร่
ห้าสิบห้าสิบ
ของเฮียณัฐนนท์ประมาณหกสิบละ
ทำไมต้องโกนหัวครับ
เวลเหรอหรืออะไร
อืมแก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 ไม่แกไม่อยู่ สองวันอะ ทำไมต้องโกนหัว
ไอ้เหี้ย ความความแข็งแกร่งของมันตั้งยี่สิบเก้ามันแค่แปดเองไงสัตว์
มัน หัวหัวแบบ อยากตัดเฉยๆครับ